สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะตอนนี้นะคะ ปุ๋ยก็เหลือจากตรงที่คุณแม่หว่านนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะมาหว่านตรงนี้อันนี้หว่านสามอันนี้หว่าน ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะเดี๋ยวมาดูหน่อไม้ค่ะออกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะชวนพ่อมาหักเอานะคะ โอ้โหหน่อไม้ออกเยอะจังเลยค่ะจนยาวแล้วนะคะนี่ แต่ละหน่อนะคะ โอ้โหเยอะมากค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี แบบ เพียบเลย นี่ แต่ว่ามันไม่ขาวแต่ไม่เป็นไรค่ะต้มแล้วก็มันก็จืดเองนะคะ นี่นี่ โอ้โหจนเหี่ยวแล้ว เขาเรียกว่าหน่อไม้มันเหี่ยวมันสูงนั่นแหละค่ะ ก็มาตรงสวนยางนะคะ น้ำกรดก็หยอดเสร็จแล้วค่ะนะคะ ก็ปุ๋ยเหลือนะคะประมาณสักสองคุก็เลยจะเอามาหว่าน ตรงนี้ค่ะข้างบนยังไม่ได้หว่าน ไหนมาส่องดูซิได้เยอะแล้วบ่ โอ้เริ่มแล้วค่ะ อีกประมาณวันที่นี่นะคะกลางเดือนก็น่าจะได้ขายอยู่นะคะ พอได้ค่าน้ำมงน้ำมันนะคะ เอฟ ซี เนาะ เราเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็กรีดนะคะ ใช้ในครัวเรือนไม่ว่าจะลูกไปโรงเรียนนะคะ ซื้อกับคงกับข้าวก็พอได้อยู่นะคะกรีดนี่เดี๋ยวมาดูค่ะติดตามนะคะข้าวตรงนี้อีกที อันนี้คุณแม่ให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆเนาะประมาณสัก น่าจะได้แล้วล่ะค่ะอาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็มาดูนะคะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะข้าวก็เขียวเขียว นี่โอ้โหสวยมากค่ะอันนี้เป็นข้าวกอขอนะคะ หอมภูพานหนึ่ง หรือเปล่าแต่มันเป็นกอขอนะคะ เอฟ ซี เขาบอกว่าจะได้ผลผลิตดีกว่าข้าวกอขอหกอีก แต่เราก็รอดูนะคะนี่ขึ้นสวยแล้วแต่ก่อนนี่แบบน้อยค่ะเล็กนิดเดียว เพราะว่ากล้ามันโดนแดดแล้วก็มันถูกปุ๋ยค่ะเวลาเราดำแล้วมันเหี่ยวเนาะ นี่ค่ะจะมีเทามีอะไรมาจับ แต่เมื่อกี้นี้พายุเข้าเลยเทาเลยปลิวไปไหนไม่รู้แล้วค่ะ อันนี้น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวจะให้คุณพ่อมา เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยมาตึงน้ำใส่ ตรงนี้น้ำจะแรงหน่อยค่ะก็เลยนี่แหละค่ะพาด ไหลพาดคะนาเลยนะคะน้ำ นี่โอ้โหแถวนี้น่ะ ก็ใหญ่มากเพราะว่าพวกคุณแม่นะคะ ดำนานี่จะใส่กล้าเยอะแล้วก็ไม่ได้ใส่สองสามเส้นนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ขอให้มันเยอะมันหนาหูหนาตาก็เผื่อ ไอ้เจ้าปูแล้วก็อะไรด้วยค่ะหอยก็ขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ งามงามงามนะคะนี่นะคะ ดูวิวไปด้วยค่ะเพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบนะคะแต่ละที่นี้มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ นี่ปะเดี๋ยวเราไปให้ปุ๋ยกัน เดี๋ยวก็ลงไปช่วยพ่อนะคะดายหญ้าข้างล่าง จะเอาออกจากกอไผ่นั่นแหละ นี่นะคะเราไปตักปุ๋ยค่ะ ก็เหลือไม่เยอะค่ะหว่านเสร็จก็จะลงไปบ้านไร่เลยนะคะ นี่ เหลืออยู่ประมาณสักสองคุนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ตักก่อนค่ะ ตักปุ๋ยก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาหว่านกันค่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วค่ะ แต่อันนี้ยังนะคะ อันนี้ไม่งามเลยค่ะนะคะ เป็น มันเป็น มันเป็นดินเหนียวอะค่ะ ดินแดงเนาะ ก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย เดี๋ยวให้คุณพ่อมาเอาน้ำใส่ก่อน อันนี้เพราะว่า มันไม่งามเลยค่ะ เอฟ ซี มันก็ยากจะงามอยู่เนาะ เดี๋ยวหว่านก่อนนะคะ หล่มด้วยนะนี่ เป็นนาที่หล่มมากเลย เดินไปก็อ่อนแล้วค่ะ ยังไม่ทันหว่านอะไรเลย ต้องดูแลตรงนี้แหละพิเศษ ใหญ่หน้าใหญ่แต่ว่านี่แหละค่ะ เอฟ ซี มันไม่งามมันก็ไม่ได้ผลผลิตเด้อ ได้ก็ได้น้อย โอ้โห ไม่ขึ้นเลยนี่ ไม่แตกกอแตกอะไรเลย โอ้โห น้ำไหลขอนไม้มาจากไสเด้อ มีแต่แหนมีแต่จอก มีแต่อะไรมันถึงไม่งาม ขนาดคนเดินยังหล่มเลย แค่เดินเฉยๆก็ยังอ่อนเลยค่ะ เอฟ ซี เอ้ย <laughs> หิวน้ำแล้วค่ะ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย นึกว่าจะไว นี่นะคะยังเหลืออีก หนึ่งคู่นะคะเป็นปุ๋ยชีวภาพผสมปุ๋ยเคมีนะคะ หอบแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะนี่เครื่องสูบน้ำก็อยู่ตรงนี้ ถ้ามันนั่นก็เดี๋ยวค่อยเอาร่มมากางไว้ น้องสระน้องก็อยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวว่าจะทำสระใหม่อยู่ โอ้ย อะไรจะร้อนขนาดนี้คะทุกคน ดูอบอ้าวนะ นี่ค่ะตรงนี้จะไม่งามเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินอะไรเหนียวมากเลยค่ะ ก็ต้องให้ปุ๋ยก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะ ฝนก็นะคะมันก็ กำลังสองสามเม็ดค่ะคิดว่าไม่ตกหรอกค่ะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะฝั่งนี้ก็นี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าได้ไม่เยอะก็ได้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยดีกว่าเราซื้อทุกเม็ดเนาะถ้ามีนาแล้วเราก็ต้องทำค่ะ ให้คนอื่นทำก็ได้ค่ะแต่ว่า เราก็อยากจะทำค่ะดีกว่าอยู่ ว่างๆเนาะค่ะ เอฟ ซี เรามีเราก็ต้องดูแลนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ดูคลิปให้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ อย่าลืมนะคะ สินค้านะคะ ที พี Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นเซรั่มเจลล้างหน้าครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ที พี Coffee นะคะหนึ่งกล่องมีสิบซอง หนึ่งซองมีสิบห้ากรัมนะคะน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ นะคะสั่งในนามช่องแม่ออฟกกอกนะคะคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ